ร้านเคบับ อันนี้หมูหรือไก่ครับ เคบับหมูขายดีขายดีทุกวันเลยผมมาแอบดูร้านนี้นะ <laughs> ขายหมดทุกวันเลยนะ แสดงว่าอร่อยนะเนี่ยเป็นแฟรนไชส์นะ เนื้อมันเยิ้มๆเลย 14,000 14,000 กีบ 14,000 กีบก็ 4 2 8 28 บาท 30 บาท ประมาณนี้เนาะ อ๋อ ใส่ผัก ใส่ผักใส่เนื้อ นี่ครับ เนื้อมันจะออกมันเยิ้มๆเลยเดือดๆเลยตรงนั้นนะโอ้โห ถ้าเกิด บวกเป๊ปซี่จะเป็น20,000 กีบนะนี่ อันนี้14,000คืออย่าง เฉพาะเคบับนะ เนื้อนุ่มนะ เขาหมักดีมากเลยอ่ะดูดิ มันไม่เหมือนบางเจ้าผมเห็นมันจะแบบ แห้งๆนะแต่เจ้านี้เขาแบบเนื้อฉ่ำอ่ะ เนื้อฉ่ำมาก โอ้
เดียวพอตกให้เราก็ต้องมีส้มไหลด้วย
นี่ครับเนื้อฉ่ำมาก
ใส่ซอสอันเป็นหลัก มักยังไงพอ
รับมีดไหมมีดไม่คม
สั่งเอาตัวใหญ่นี่ เอาตัวจัมโบ้บ่
โดย ไม่เอามากเลย
เอาอันหนึ่งบ่
โดย
แม่ค้าก็ลุ้นไปด้วย อันนี้หมดแล้วหมดเลยหรือว่ามีอีก อ๋อยังมีอีกเหรอวันละกี่แท่งอะไรเงี้ย
สอง
สองบอก อ๋อแท่งหนึ่งก็หลายโลเนาะ แท่งหนึ่งก็6 โลเหรอโอ้แท่งละ6 โล
6 โล 4 โล
6 โลกับ4 โลเป็น10 โลวันหนึ่ง แต่น้องต้องมาย่างเองมาทำเองใช่ไหม แต่ก็ปรุงรสมาให้แล้ว เขาก็ต้องมาใส่เครื่องแล้วหมุนแบบนี้ เนี่ยเนื้อมันฉ่ำมากอ่ะ 14,000เนี่ย30 บาทนะฮะ โอเคเลย ที่ ตลาดแคมโขงนครหลวงเวียงจันทน์นะ เนี่ยนี่แบรนด์ของเขานี่แบรนด์ของเขาเนี่ย นี่ยี่ห้อนี้เลย เห็นแกขายหมดทุกวันเลยเดินผ่านไปผ่านมาเห็น ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับเคบับนะเคบับ อ๋อเคบับก็ใช้แป้งแบบ แป้งไม่เหมือนกับแผ่นเป็นแบบแผ่นๆเนาะมันเป็นแบบ เขาไปอบ นี่เขาไปอบเอา แล้วก็ใส่ผัก ใส่ซอส